จ้าพี่น้องมื้อนี้มาเที่ยวงานโอท็อปเนาะ คุณ อยากกินนี่หยังกระปลูกไว้เนาะ มีขนุน
เงาะสองต้นครับ
ละมุด มะปรางก็มีนะคะ มะปรางก็มีค่ะ
เลี้ยงแดดหมดเลย
มะปราง
อันนี้ไม่ใช่หูกระจงครับ มันชื่อต้นล่ำซำหูกระจงใบจะเป็นมัน
ต้นผักหวานก็มีค่ะ ส้มโอ ส้มสายน้ำผึ้ง
จะร่วงล่ำซำใบจะไม่ร่วง
ละไม ละไมนี่มันต่างกับลองกองยังไงคะเจ๊
ละไมมันเหมือนมะไฟ
อ๋อ
ใหญ่กว่ามะไฟ
อ๋อค่ะ โอ้ ใครอยากกินอะไรก็ซื้อไปปลูกเลยเนาะ ส่วนตัวข้าพเจ้านั้นซื้อไปแปดอย่าง เราควรจะปลูกหน้าฝนเนาะ เพราะว่าไม่ต้องรดน้ำให้มันยาก
แรงมากแม่เลยถึงน้ำ
ถ้ามันแล้งมาเราก็ไม่ได้อยู่ คุณแม่ก็ต้องดูแล <laughs> ใช่ไหมคะคุณแม่คะ โอเค เราปลูกไปแปดอย่างเนาะ เดี๋ยวตอนไปปลูกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู โอเค สวัสดีจ้า